อัปเดตชีวิตท่านชายอ่อง มีทายาทแล้วจริงหรือ ช่องวังหลวงในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตชีวิตของท่านชายอ่องจักรีวัชร์ วิวัชรวงศ์ให้ทราบกันค่ะ ซึ่งมีข่าวลือว่าท่านมีทายาทแล้ว เท็จจริงเป็นอย่างไร เราไปหาคำตอบกันได้จากคลิปนี้ค่ะ ท่านชายอ่องจักรีวัชร์ วิวัชรวงศ์หนึ่งในพระโอรสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และหม่อมสุจาริณีวิวัชรวงศ์ ปัจจุบันนี้อายุ สามสิบเก้า ปี ท่านมีหน้าที่การงาน ด้านการแพทย์ ท่านเป็นผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ ของจักรีวัชร์ Medical Information Center ค่ะ ซึ่งท่านประจำการอยู่ที่นิวยอร์กณตอนนี้ โดยปกติแล้วนะคะ ท่านก็มักจะนำเสนอสาระความรู้ที่เกี่ยวกับสุขภาพ หรือวิทยาการด้านการแพทย์อยู่เป็นประจำ ในเพจของศูนย์การแพทย์ของท่านค่ะ ทีนี้เมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะคะ ท่านก็ได้ไปพบปะเพื่อนฝูง รับประทานอาหารกับเพื่อนของท่านที่ร้านอาหารไทยค่ะ และท่านก็ได้โพสต์รูปภาพ ที่ท่านได้อุ้มเด็กทารกจ้ำม่ำคนหนึ่งนะคะ ซึ่งน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ
ช่องวังหลวง
จากนั้นก็มีคนไปแสดงความคิดเห็นกันมากมายค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเขียนในเชิงอวยพรให้ท่านมีสุขภาพดี และบางความคิดเห็นก็สอบถามว่าท่านมีทายาทแล้วจริงหรือ และก็ได้มีผู้ที่ทราบความจริงนะคะ ก็ได้เข้ามาตอบว่าจริงๆแล้วเด็กน้อยคนนี้เป็นลูกของเพื่อนท่านอ่องนั่นเองค่ะ แต่แล้วก็มีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นค่ะ เมื่อมีความคิดเห็นหนึ่ง บอกว่า สวัสดีค่ะท่านชาย ขอให้ท่านแข็งแรง ทั้งร่างกายและจิตใจนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ คนไทยรักท่านชายเสมอค่ะ แล้วใต้คอมเมนต์นั้นค่ะ ก็ได้มีคอมเมนต์ของชายคนหนึ่ง ได้เขียนตอบกลับมาว่า ผมไม่รักครับ กรุณาอย่าเหมารวมครับ ถ้าตัวเองรักก็บอกว่าตัวเองรักก็พอครับ และหลังจากนั้นค่ะ ท่านอ่องจักรีวัชร์ก็ได้เข้ามาตอบคอมเมนต์ของชายคนนี้เป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่า แล้วทำไมคุณถึงเข้ามาอยู่ในเพจของผมล่ะครับ ตลกมาก ไม่มีใครบังคับให้คุณเข้ามาในเพจของผม คุณเข้ามาในเพจผมจากเจตจำนงเสรีของคุณเอง ผมมีข้อแนะนำนิดหน่อยนะครับ ถ้าคุณไม่ชอบใคร ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไร และถ้าเขาไม่ได้ส่งผลกระทบต่อคุณ คุณสามารถเพิกเฉยได้ และไม่จำเป็นต้องค้นหาพวกเขา
ช่องวังหลวง
มันทำให้พฤติกรรมของคุณแย่ลงโดยไร้ตรรกะครับ และอีกหนึ่งข้อความนะคะ ท่านอ่องเขียนว่า ผมจะช่วยเหลือคุณนะ ผมจะบล็อกคุณ ด้วยการทำวิธีนี้คุณจะไม่เห็น Facebook ของผม และคุณจะไม่สามารถเข้าเพจผมได้ในฐานะคนที่เข้ามาส่อง ที่คุณจะบ่นเมื่อคุณไม่มีอะไรทำ ลาก่อนครับเด็กน้อย คุณคงรู้นะว่า คนเราจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ คุณต้องดำเนินชีวิตอย่างมีตรรกะ และเปิดใจนะครับ โอ้โห พอฟังมาถึงตรงนี้นะคะ ไม่มีอะไรที่ชายผู้นี้จะคัดค้านได้เลยค่ะ ท่านอ๋องนะคะเลือกใช้วิธีการตอบโต้อย่างคนที่มีเหตุผล อย่างตรงไปตรงมา อย่างคนที่มีความ professional เขาคุยกัน ว่าหากไม่ชอบผมแล้วเข้ามาในเฟซของผมทำไม แถมยังได้ทิ้งท้ายคำคมไว้ให้ได้คิดอีกว่า คนเราจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ คุณต้องดำเนินชีวิตอย่างมีตรรกะและเปิดใจ เชื่อแน่เลยค่ะว่า คติประจำใจนี้ ท่านแม่ของท่านอ่องน่าจะสอนท่าน และพี่น้องของท่านมาเป็นอย่างดี ไม่อย่างนั้นนะคะ ท่านชายทุกองค์ก็คงจะไม่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและในชีวิตค่ะ
ช่องวังหลวง
นอกจากนี้ยังมีอีกหลายคอมเมนต์นะคะ ที่ชื่นชมคุณแม่ของท่านหม่อมสุจาริณี ว่าท่านเป็นผู้หญิงที่ฉลาด เข้มแข็งและกล้าหาญ ท่านอบรมสั่งสอนท่านชายทุกพระองค์ ได้เป็นอย่างดีไร้ที่ติค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ ท่านชายอ่องใช้ชีวิต ไปกับหน้าที่การงานด้านการแพทย์ และการช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นจากความเจ็บป่วย เมื่อดูจากรูปภาพไทม์ไลน์บน Facebook ของท่านแล้ว ก็ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์ค่ะ ที่เมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันยี่สิบ หรือเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะคะ ท่านได้มากราบไหว้มหาเจดีย์ชเวดากอง ที่เมียนมาด้วยค่ะ ในภาพนะคะท่านนุ่งสโรง แบบหนุ่มเมียนมาด้วยแหละค่ะ ถือได้ว่าท่านเดินทางมาใกล้ประเทศไทยมากๆเลยนะคะ แต่ท่านคงไม่สามารถเข้าประเทศไทยได้ ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องที่หลายคนยังคงให้ความสนใจกับข้อจำกัดในชีวิตของท่านชายทั้งหมดค่ะ แต่สำหรับคนที่เกิดทัน คงจะทราบดีถึงเรื่องราวในอดีตที่เคยเกิดขึ้นของครอบครัวมหิดล ที่มีความจำเป็น ต้องเปลี่ยนมาใช้นามสกุลวิวัชรวงศ์ค่ะ
ช่องวังหลวง
และเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ หรือปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ท่านชายอ่องก็ได้โพสต์รูปคู่กับท่านชายอ้วน จุฑาวัฒน์วิวัชรวงศ์ พระนามเดิมคือหม่อมเจ้าจุฑาวัฒน์มหิดล ท่านชายพระองค์โตในหม่อมสุจาริณีค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าในจำนวนพี่น้องทั้งห้าคน อันได้แก่ท่านชายอ้วนจุฑาวัฒน์ ท่านชายอ้น วัชเรศร ท่านชายอ่องจักรีวัชร และท่านชายอิน วัชรวี และพระองค์หญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญานั้น แต่ละองค์นะคะล้วนแล้วแต่มีอายุห่างกันสองปีทุกพระองค์เลยค่ะ ซึ่งก็ต้องขอชมการวางแผนการมีทายาทได้อย่างชาญฉลาดมากๆเลย กลับเข้ามาสู่โพสต์ของท่านชายอ่องเมื่อปลายปีที่แล้วกันต่อนะคะ รูปที่ท่านถ่ายคู่กับท่านชายอ้วนจุฑาวัฒน์นั้น ท่านชายอ่องได้โพสต์เอาไว้ว่า ฤดูกาลแห่งการทักทายครับ ผมขอให้ทุกคนมีความสุข ปีนี้ช่างผ่านไปไวจริง ผมต้องขอขอบคุณครอบครัวอีกครั้ง โดยเฉพาะคุณแม่ และพี่น้องที่รักและสนับสนุนผมครับ ผมคงอยู่ไม่ได้ ถ้าไม่มีครอบครัว และยังต้องพูดถึงเพื่อนๆ น้องๆ บางคนตั้งแต่เด็กๆเลย เรารู้จักกันมานาน ทุกคนรู้ว่ามันเป็นปีที่ยากลำบาก และผมรู้ว่าพวกเราบางคนไม่ได้เจอกันมาระยะหนึ่งแล้ว เนื่องจากโควิด แต่ปีหน้าจะเป็นปีที่พิเศษที่เต็มไปด้วยความรักและการเฉลิมฉลอง ขอส่งความปรารถนาดีให้กับทุกคนนะครับ
ช่องวังหลวง
ช่องวังหลวงเชื่อแน่ค่ะว่าพลังบวกและความคิดในแง่ดีและสร้างสรรค์ที่มีต่อผู้คนรอบข้างของท่านชายอ่อง ตลอดจนท่านชายทุกพระองค์ที่ได้รับการสั่งสอน สั่งสมและปลูกฝัง ทัศนคติที่มีต่อตนเองและต่อผู้อื่นนั้น ทำให้ผู้คนโดยเฉพาะประชาชนชาวไทยที่ตั้งรกรากอยู่ในต่างประเทศ ยังคงแสดงความชื่นชมและหยิบยื่นความปรารถนาดี ให้แก่ท่านชายทุกพระองค์เสมอมา เหนือสิ่งอื่นใดข้อคิดจากท่านชายในโพสต์ที่ท่านได้เขียนไว้ ก็กลับมาทำให้เราได้คิดเกี่ยวกับชีวิตของเราได้บ้างว่า คนเราจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ คุณต้องดำเนินชีวิตอย่างมีตรรกะและเปิดใจ